สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง Snowball Fammzoy อยู่นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่งาน motor expo นะครับ สองพันยี่สิบ ที่เมืองทองธานีนะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ นี่อย่างแรกเลยคือรถที่ผมขี่อยู่ เฮ้คือเจ้า GSX R พัน R นะครับ แต่ตอนที่ผมขี่อยู่นี่เป็น แอล แปด นะครับ อันนี้ได้เป็น เอ็ม ศูนย์ แล้วนี่ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูว่าถ้าเกิดผมไม่ซื้อเจ้ารถคันนี้เนี่ย ไหนวะเนี่ย อ่า ผมสามารถเอาเงินไปซื้อรถยนต์คันไหนได้บ้าง ในงานนี้เออน่าสนใจนะทุกคนว่าถ้าเกิดผมไม่ขี่มอไซค์แล้ว ผมจะมีรถยนต์คันไหนขับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเจ้า GSX R พัน R เนี่ยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาท ทีนี้เราจะไปดูกันนะครับว่ามีรถยนต์คันไหนบ้างนะครับ ที่ราคาพอๆกันกับเจ้าคันนี้นะ ไปเราไปดูกัน และตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่กับค่าย Honda อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถยนต์ Honda เนี่ย จะมีราคาเท่าไหร่อะไรไงบ้าง นี่ตัวแรกเลยนะครับที่ผมคิดว่าสามารถซื้อได้เนาะ ก็คือ อ๋อ New New City นะครับ เป็น รุ่นที่เป็นแฮชแบ็กนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อ่า คือต้องบอกว่าถ้าเกิดผมเปลี่ยนจากรถมอไซค์นะครับ มาเป็นเจ้า City ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเงินเหลือนะครับ อยู่ประมาณแสน แสนสองนะครับ โดยประมาณเนาะ อ่ะ ไปดูกันต่อว่าเราจะสามารถซื้อคันไหนได้อีก แล้วก็จะมีนี่นะครับ Honda เอ่อ บี อาร์ วี นะ ที่เรียกกันว่าพอสูสีนะครับ สมน้ำสมเนื้อกันนะครับ ราคาที่ ขายอยู่ที่แปด แสนสามหมื่นห้าพันบาท ก็ต้องบอกว่านี้นะครับ แพงกว่ารถมอไซค์ผมนะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เออ ก็ไม่เป็นไร สองหมื่นห้าพัน นี่ผมถือว่า แม่มันยังเพิ่มตังค์ได้นะ ดูกันต่อนะครับที่ Honda Civic นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะสามารถซื้อ Honda Civic ได้หรือเปล่า มาดูราคาดีกว่า นี่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท อันนี้น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เพราะว่า Civic ผมคิดว่าราคาน่าจะแตะล้านไปแล้วนะครับ นี่ ก็เอาเป็นว่ารถผมเนี่ยนะครับ ไม่สามารถซื้อ Honda Civic ได้นะ ทุกคน <laughs> ก็คงจะอยู่แบบว่าแถวแถวโซนแบบว่า City อ่า แล้วก็ต่ำกว่า City ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่สามารถ จะซื้อได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อที่บูธ เอ็ม จี นะครับ อันนี้ก็คือ เอ็ม จี แซด เอส นะครับ เป็นรถเอ่อทรง เอส ยู วี นะครับ ที่ ที่ถือว่าดีไซน์สวยมากนะ ไปดูราคาดีกว่า นี่นะครับ เอ่อ เอ็ม จี แซด เอส ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คือต้องบอกว่า สามารถซื้อคันนี้ได้นะ เฮ้ยผมชอบนะคันนี้ อ่า นี่ คือทรงดูกว้างนะทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมาเต็มมากนะครับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น เอ็ม จี สาม นะทุกคน เอ็ม จี สาม ก็จะเป็นรถแบบว่าสไตล์แบบเล็กๆ น่ารักน่ารักนะ ผมคิดว่าน่าจะพอได้อยู่ มาดูราคาดีกว่า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ คือถ้าผมไม่ซื้อมอไซค์นะครับ ก็ต้องบอกว่า สามารถซื้อเจ้าคันนี้นะครับ และเหลืออยู่ประมาณ สองแสนกว่าบาทนะครับ เอาไว้แต่งเอาไว้ทำอะไรได้นะ นี่ โอ้โห จริงๆแล้วก็ก็ไม่น่าเอาเงินไปซื้อมอไซค์เลยนะ ทุกคน คือถ้าเราซื้อรถยนต์เนี่ย ดูภายในดิ คือสวยมากนะครับ เบาะก็สวยนะครับ โอ้โห มีแอร์ด้วยนะครับ มอไซค์ไม่มีแอร์นะ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็อยู่ที่บูธของ Toyota นะครับ อันนี้เป็น Yaris Flash ไม่ใช่ ยา New Yaris นะครับ Shadow อ่า อันนี้เป็น Flash นะครับ ตัว Yaris นี่นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ทุกคน คือ ถ้าถามว่ารถขนาดนี้นะ ขี่ในเมืองสบายนะ โอ้โห สวยนะ สวยนะ คือต้องบอกว่าซื้อยาริสได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ที่ แคมรี่ <laughs> ไม่น่าจะได้ ข้ามเนี่ย มากันที่ อ่า Toyota Corolla Altis นะครับ นี่ ต้องบอกว่ารถ Altis เนี่ยเป็นรถเกรดเดียวกับ อ่า เขาเรียกว่าคลาสเดียวกันกับ Honda Civic นะ เดี๋ยวมาดูว่าผมไม่สามารถซื้อ Civic ได้นะครับ รถผมนะครับ จะมาซื้อ Altis ได้หรือเปล่า ล้าน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ได้นะครับ คือ GSXR พัน อาร์ ไม่สามารถซื้อ Altis ตัวอันนี้น่าจะเป็นตัวบนๆนะ อาจจะเป็นตัวท็อปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวตัวล่างกว่านี้เนาะ น่าจะราคาอยู่ไม่ถึงล้านเก้าแสนอะไรเงี้ย อ่า ซื้อไม่ได้นะครับ Altis คือต้องบอกว่าคันนี้นะครับ สวยเด่นเป็นสง่ามากนะครับ กับเจ้า Toyota Supra ตัวใหม่ นะครับ นี่ทุกคนดู คือเป็นสปอร์ตแบบว่าสองที่นั่งนะ แบบ อือหือ หล่อมาก เดี๋ยวไปดูภายในก่อนดีกว่า ก่อนราคานะ โอเค
เพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการวิถีใหม่ในการเข้าชมงาน
โอ้โห คือ
และการนำเสนอ
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
อันนี้นะครับ อ่าเป็นรถที่ผมชื่นชอบมากนะเมื่อสมัยยี่สิบปีที่แล้วแต่ว่าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนาะ
ขอความร่วมมือท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รักษาระยะห่างในขณะเข้าชมงาน
คืออันนี้มาดูราคาดีกว่า
และสวมหน้ากากอนามัยหรือ Face Shield ตลอดเวลาด้วยครับ
อยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ขอบคุณครับ
คือตีง่ายๆก็เป็นห้าล้านสองนะทุกคน
จากแรงบันดาลใจ เพื่อก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
คือต้องบอกว่า สามารถซื้อมอไซค์ผมนี่ได้ประมาณหกคันกว่าๆนะทุกคน
สู่การสร้างสรรค์ และขับเคลื่อนอย่างทุกท่านพบกับ Toyota Pretty สองพันยี่สิบ
คือต้องเอามอเตอร์ไซค์ผมหกคันกว่าๆเนี่ยมาแลกเจ้าเจ้าโตโยต้าซูเปอร์นี่คันเดียวนะ ดูสวยมาก เป็นรถแบบว่า รถสปอร์ตอะ ดูดิ โอ้โห ไม่แวะดูไม่ได้นะครับคันนี้ อือหือ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธโตโยต้า
ไปไปดูกันต่อ
ภายใต้แนวคิด
มาถึงค่ายรถกระบะนะครับ อย่าง Isuzu นะครับ นี่เป็น Isuzu D-Max นะครับ ตัวตัวใหม่นะตัวล่าสุดละกัน อ่าเดี๋ยวไปดูราคานี่ก่อน สำหรับราคาเจ้า D-Max ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน อ่าต้องบอกว่าสูสีนะครับ พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับ คือ D-Max คันนี้นะครับ คือผม ถ้าผมต้องเอารถมา turn เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องเอาอ่าเพิ่มเงินนะครับ อีก ห้าพัน บาท ซึ่งจริงๆแล้วก็ ถือว่าสูสีกันนะครับ โอ้โห ขาวจั๊วจริงๆ ขาวแสบตาเลย คือจะบอกว่าด้วยราคาเท่านี้นะครับ กับสิ่งที่ได้มาเนี่ย อย่างคร่าวๆเลยนะครับ เราก็ต้องได้ได้แอร์เนาะ ได้ถุงลมแอร์แบ็กเนาะ ได้จอได้ลำโพงนะ ที่มันมากกว่ารถมอไซค์นะ แล้วก็มีเบาะนั่ง อย่างสบายๆนะครับทุกคน พร้อมกับมีเบรกมือเนาะที่เราจะได้เพิ่มมา แม่มีกระจกให้ด้วยนะ ของเราไม่มีนะ คือ เอาง่ายๆอ่ะแค่ล้ออ่ะ ล้อเนี่ย ล้อมันก็ได้ทั้งสี่ล้อแล้วดูดิ ได้ยางสี่เส้นนะ คือตอนนี้ผมกลับมาคิดนะครับว่าเอ่อผมเอาเงินราคาเท่านี้ไปซื้อมอไซค์ทำแมวอะไร คือเนี่ยอ่ะดูดิ ได้ D-Max หนึ่งคันนะครับ อือหือ พูดละเครียดนะทุกคน <laughs> ไปต่อนี่ก่อน ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่บูธ Mazda นะครับ และนี่ก็เป็นเป้าหมายของเรานะครับ นี่คือ Mazda สอง นะครับ เป็นรถ เอ่อเขาเรียกว่ารถแบบ ถ้าถามว่าคลาสเดียวกันกับอะไรอะครับ ผมว่าน่าจะคลาสเดียวกันกับพวก Yaris เนอะ อ่า หรือว่าจะเป็นอืม City อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้อันนี้ผมเดาอะนะ อ่า นี่ Mazda สองนะครับ สวยมาก นะครับ เดี๋ยวไปดูราคาของ Mazda สองกัน พวกเรา อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าสูสีเนาะ นี่ เนี่ย ก็ต้องบอกนะครับว่าราคาเนี่ยสูสีกับรถผมมากนะครับ กับสิ่งที่ได้มานี่ผมถือว่ากับสิ่งที่ได้มากกว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่ผมถือว่า Mazda สองนี่โอเคเลยนะครับ คือต้องบอกว่าเอ่อรถยนต์นะครับ ข้อดีของเขาคืออายุการใช้งานเขายาวไง แล้วทีเนี้ยเวลาที่เราผ่อนรถเนี่ย มันสามารถยืดการผ่อนได้แบบ หก เจ็ด แปด ปีนะ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์อ่ะมันทำไม่ได้ไง เออ ตอนเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นนะครับการผ่อนต่องวดเนี่ยมันก็จะถูกกว่า คือมันไม่หนักเราเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วรถยนต์เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ อยู่ในวัยแบบว่าเพิ่งเริ่มทำงานเนาะ อ่านอกจาก Mazda สองแล้วผมคิดว่าน่าจะมีอีกนะ อ่ะอันนี้นะครับทุกคน อันนี้เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ สวยมากสีขาว มาดู นี่ อ่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นี่ก็เป็นรถทรงอ่า เอส ยู วี นะครับสำหรับราคานะครับ เจ้าตัว ซี เอ็กซ์ สาม นี่ที่สวยขนาดนี้นะทุกคน มาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ดันดันดัน นี่จริงๆแล้วเหมือนเนื้อคู่นะครับ กับเจ้าเอ่อ Snowball ผมนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน เท่ากันเป๊ะ คือต้องบอกนะครับว่า เอ่อตอนที่ผมจะซื้อรถมอไซค์นะครับ ผมสามารถซื้อเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นี้ได้หนึ่งคันแบบไม่ขาดไม่เกินกันเลยทีเดียว นะครับ แต่ว่า <laughs> พอมามองอย่างนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ควรที่จะ ซื้อมอไซค์นะ ผมรู้สึกว่าซื้อแบบนี้มันสบายกว่ากันเยอะนะ แต่ก็ต้องบอกครับว่าความเท่อะครับ ก็สู้เจ้า Snowball ผมไม่ได้อะครับ อ่า แบบว่าขี่ไปแล้วสาวเหลียวหลังหันมองอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไว้ขี่ล่อสาวอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อยังไงก็สู้ Snowball ผมไม่ได้แน่นอน แต่ว่าถ้าพูดถึงความสะดวกสบายนะครับ เอาไปเลย คือต้องเป็น รถยนต์ อ่า โอเคแล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับที่เทียบราคารถที่ผมขี่อยู่นะครับกับอ่ารถยนต์นะครับในงาน
แน่นอน
motor expo เนาะก็จะเห็นได้นะครับว่าเออมันสามารถ ซื้อรถยนต์ได้จริงๆนะครับ ก็ แต่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ราคาเอ่อไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่ได้เป็นรถแบบว่าตัวสูงตัวแพงอะไรอย่างเงี้ยหรือตัวท็อปนะครับก็เป็นรถยนต์ที่อยู่ประมาณ พันซีซี พันสองร้อยซีซีนะครับ พันห้าร้อยซีซี แต่ว่าถ้าเกิดเอ่อเกิน พันห้าร้อยซีซี ไปแล้วเนี่ยครับผมคิดว่า สูสีนะอ่าอาจจะต้องเพิ่มเงินกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ค่ายแต่รุ่นเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้ยามาฮ่า